สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำแว่นนะคะยี่ห้อ Infinity นะคะ ทรงหยดน้ำทรงนี้ฮิตที่สุดใส่แล้วน่ารักมากค่ะทุกคน สีคือหวานมาก ปังไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูนะคะ มีหลากหลายสีมาก นี่สีฟ้า สีฟ้าคือสดใสมาก สำหรับลูกค้าที่ชอบมีสีสันนะคะ รุ่นนี้ขอแนะนำเลย คือเบามาก เบาจริงๆ แล้วความยืดหยุ่นของเขาคือสูงมากนะคะ อ่ะ อันนี้ดำแดง อันนี้คลาสสิกเลยค่ะ ผู้หญิงผู้ชายก็ใส่ได้ ใส่แล้วคือปังไม่ไหวจริงๆนะคะ ที่สำคัญคือน้ำหนักเบามากสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาใส่แว่นหนักนะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลย Infinity นะคะ นี่มีหลากหลายสีเลย อันนี้แค่เป็นตัวอย่างนะคะให้ดู อันนี้ชมพูนี้คือหวานมาก ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แนะนำให้มาลองสินค้าจริงที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านแว่นอินเตอร์ สาขาศรีสวัสดิ์นะคะ